สิ่งใดที่รู้แจ้งแล้ว คือไม่คลาดเคลื่อนแน่ รู้แจ้ง รู้จากญาณทัศนะ จนรู้เรื่องนรก รู้เรื่องสวรรค์ เรื่องมรรค <coughs> มรรคผลนิพพาน รู้เรื่องบุญเรื่องบาปที่ละเอียดลึกซึ้งปานไหน ถ้าพูดถึงแล้ว บาปเพิ่ม พระองค์ก็ไม่พูด แม้เรื่องนรกสวรรค์ ถ้าดูแล้วไอ้หมอเนี่ยยังไงมันก็ไม่เชื่อ แล้วมันจะเถียงด้วย จะให้เหตุให้ผลเท่าไหร่ มันก็ไม่เชื่อ พระองค์จะไม่พูดเรื่องนี้กับคนคนนั้น เพราะถ้ามันเถียงพระองค์ มันจะบาปลึกลงไปอีกในใจของมัน เชื้อดื้อมันยิ่งหนักหนาสาหัส พระองค์จะไม่พูด ไม่ตรัส อย่างเดียวเออ เรื่องนี้เราไม่พยากรณ์ เจ้าค่ะ นี่คือวิธีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ฝากด้วย แต่ถ้าเรื่องใดตรัสแล้ว ที่พระองค์รู้แจ้งแล้ว พูดแล้วบุญจะเพิ่ม พูด ก็ขอละพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะพูดจะตรัสอะไรก็ต้องมีพยานหลักฐาน แล้วก็มีเหตุมีผลมารองรับ ถ้าบอก ถ้าพระองค์ตรัสเล่าเรื่องนี้มาก่อน แล้วไม่มีพยานหลักฐาน บางคนอาจจะมีสิทธิ์คิดได้ว่า พุทธองค์เอานิทานมาโกหกหลอกกูอีกแล้ว แค่คิดแค่นี้ไอ้นี่ก็ไปนรกแล้ว มาสงสัยว่าพระองค์หลอกมันแล้วกัน กว่าจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่หมดไปตั้งอสงไขยอสงไขยกับ แล้วมาหลอกเองนี่ได้อะไรวะ